บูชารัก อึ้งจดหมาย คิวง้อจีจี้ เปิดจดหมายแฟนหนุ่ม อิคคิว นักเรียนเตรียมทหาร ภูมิพัฒน์ ชัยวณิชยา นักเรียนเตรียมทหารเขียนง้อจีจี้ เน็ตไอดอลสาวชื่อดัง บูชาความรัก ประโยคทิ้งท้ายสุดสะเทือนใจ จากกรณีสุดสะเทือนใจการจากไปอย่างกระทันหัน ของเน็ตไอดอลชื่อดัง จีจี้สุพิชชา หรือนางสาวสุพิชชาปรีดาเจริญ อายุ 20 ปี เสียชีวิตภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ย่านอโศก โดยจีจี้ถูกอาวุธปืนยิง ข้างกันพบศพแฟนหนุ่มคือ นักเรียนเตรียมทหารภูมิพัฒน์ชัยวณิชยา หรืออิคคิว อายุ 19 ปี นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 2 และเป็นลูกชายของพลเอกสมชายชัยวณิชยา อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ มีบาดแผลถูกยิงเช่นกัน ทั้งยังพบอาวุธปืนแมกกาซีนตกอยู่1กระบอก และปลอกกระสุน2ปลอก ล่าสุดมีการเปิดเผยจดหมายที่อิคคิวแฟนหนุ่มได้เขียนง้อจีจี้ โดยมีใจความว่า ขอโทษถึงเรื่องราวในอดีตที่ทำอะไรไปโดยไม่คิด หากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ทั้งหมดเป็นความผิดของตนเอง อีกทั้งยังขอบคุณแฟนสาวสำหรับช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยกัน ขอบคุณที่ได้ทำให้รู้จักความรัก ซึ่งตนเองนั้นไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้จากใครมาก่อน ทั้งยังเสริมว่าตนเองบูชาความรักไม่น้อยไปกว่าฝ่ายหญิง พร้อมประโยคสุดสะเทือนใจ หากไม่นับพ่อแม่หรือยายของฉัน เธอเคยเป็นคนที่ตายแทนฉันได้นะ และเช่นกัน ฉันก็พร้อมจะตายแทนเธอได้ ขอบคุณนะ